ครับมาเส้นอุดรนะครับพี่น้อง นี่ บางคนเลยหาโลปู้ป้ายอุดรนะครับแต่รถจอดพุ่นครับผมไป บ้านคำลอดพื้นนะครับบ้านคำลอดพื้นนะครับ น่าจะอยู่เขตของเอ่อเขตอำเภอบ้านม่วงนะครับผมไป นี่ โอ้ให้มันมดไปฟังคนเขา ไป โอ้ยรถกระจายสกปรกขนาดไปพี่น้อง ขับไปจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งป้ายนะครับ เอาละครับวงบรรยากาศบาทนี่ลัดมานะครับเส้นทางอะไรไทยมัดจับไหมเนี่ย ลัดมานะครับบาทนี่กันลัดมา ก็สิฮอดแล้วครับเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าโลนะครับก็จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับผม
ขับใจนำพี่น้อง
เออ ทางนี้เรา มีป่ายางป่าอ้อยป่าพีซังนะครับเนาะโอ้ลืมเบิ่ง location นะเบิ่ง location เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้าง น่าจะเป็นเลี้ยวเลี้ยวนี่เนาะ
ยัง
ก็มี location นะครับเขาก็เบิ่งตาม location ไปนะครับเนาะ
ยังบ่เคยมาเด้อพี่น้อง
อืมนี่นะครับ
ครับ
มาชีวิตจริงจะเป็นเสียเอ้า ไป
พี่น้อง
เกิดไปบนถึงทางอะนะ
ผมก็ยังไม่เคยมา
เออ
พี่น้อง
อ่า จี พี เอส กับผ้าเขาป่าเขาดงนะครับ
ครับ
<laughs> เข้ามาเคยมากันสิเป็นอันนี้เนาะ
วิ่ง
เออครับเอาถ่ายสมเฮาน้ำเนี่ยนี่มันมีจะมีป่ายางทำขนาดมาทางการสมเฮาเนี่ยนี่ครับผม
โด ครับพี่น้อง ครับ
อันลูกอัน จี พี เอส พามานะครับ นี่นะครับพี่น้องแต่ปกติผมไปสอบผมก็จะไปตาม location อยู่แล้วเนาะ อ่า นะครับอยู่ไซผมก็ไปผมถึงว่าหนาแต่ว่าพูดถึงอ่ะ ผมก็เลือกเส้นทางพิษไงคือว่ามันก็มันก็ไปได้นะครับ ไปได้นะครับทางมันก็บ่ถือว่ายากลำบากปานใด นี่ก็จะเป็นป่ายางนะครับนี่มาอำเภอเลยอำเภอเจริญศิลป์มาแล้วนะครับ อ่าแต่ว่าบ้านคำลอดพื้นเนี่ยเพื่อน ผมแน่ใจว่าอยู่อำเภอบ้านเมือง เขตอำเภอบ้านม่วงเลยเจริญศิลป์เนาะเนาะโอ้ยขึ้น แต่หนทางกับใครเป็นโบเร่งโบรีบกว่าขี่ครับอยู่ครับ
ครับ
แล้วนี่เขาก็คำนึงถึงว่าทางกลับบ้านเขานำนะครับเนาะแต่บ่กลับมาทางนี้แน่นอนนะครับขากลับนะครับเนาะ เพราะขากลับก็คือสิมืดนะครับผมกระไดกับไทยเป็นมืดกับจิบค่อยไปกันไปนะครับ
ครับ ครับ
ค่อยค่อยเมื่อนะครับเป็นยังจะว่าเดี๋ยวนั้น อยู่บ้านซื่อๆมีแต่เสียเงินนะครับเมื่อ
เออมีการเสียตังค์
เขาก็เอา ถือว่ามาเที่ยวครับอืม
ครับ
เหลือเล็กน้อยก็เอาถือมามาเที่ยวว่าสัตว์ไป
ครับ
โอ้ยบรรยากาศคักใช่เนาะบัดเดี๋ยวหอดใส่ละ
ครับครับพี่น้อง
เป้าหมายก็ได้ เดี๋ยวอยู่บ่ไกลครับเป้าหมายก็ได้
นี่
เออประมาณนี้พี่น้องโอ้ยเข้าป่ายางแล้วบัด ปี๊บว่ะ คักพี่น้องเอ้ย
ครับครับพี่น้อง
เออคักคักคัก เสียดายไม่ได้มาแต่เช้าอ่ะนะ ตอนนี้มันตกเป็นบ่ายสามแล้ว
ครับ
นะครับ ผมไปยัง ค่ำกับเมื่อ
ครับ
น่าจะแล้วอยู่ประมาณห้าโมงเนี่ยว่าห้าโมงเศษๆอาจจะแล้วน่าจะเกินเหตุ ครับเนาะ เวลาทำงานจริงแล้วว่าจะเป็นทำงานอย่างนั้นนะครับมันก็ต้องฮอด บางเทื่อก็ต้องมีคำมืดมือนวดบ้างนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ จะขักอยู่ครับทางนี้ก็ได้โอ้ยอยู่ป่าเขาป่าเขาดง บรรยากาศแบบนึงเนาะ
อืม
โอ้ย พระเจ้าพิมพ์มาแล้วบอกว่า จะส่งมามาบ่พระเจ้าว่าโอ้แม่นดี ใกล้สิฮอดแล้วสิว่าสิ เดี๋ยวเขาสิเดี๋ยวสิ <coughs> บอกกับเจ้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนก็ได้
ครับ
เดี๋ยวเขาอาจสิ ก็จะฮอดบ้านกันแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้า อีบุกิโลนะครับตอนนี้ก็สิเดี๋ยวผมขออ่าพิมพ์บอกอันเจ้าของคนก่อนว่าใกล้สิฮอดแล้ว เจ้าก็สิเมื่อยท่าอ๋อมาอยู่บ่มื้อนี้เพิ่นสิว่า <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อน <coughs> นะครับเดี๋ยวพิมพ์ไลน์บอกก่อนเนาะ
ครับ
เอาสมนี้แหละครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้างานพอละมาฮอดแล้วครับผมบาตายนะครับ นะครับมากับไทยมีมดอีคือเก่านะครับ มาแล้วครับเจอเครื่องซักผ้าแล้วครับกำลังเทสอยู่ครับเครื่องซักผ้าเดี๋ยวผมสิมาล้างได้ป่ะนี่ ผมจะมาล้างเครื่องซักผ้าอยู่โอ้ยมันนี่มาไกลอยู่ไกลก็ไปครับผมบ่เลือกดอกอ่า กับลูกพี่ผมมาลูกพี่ เดี๋ยวผมเทสเครื่องซักผ้าก่อนวันนี้ ผมมาล้างนะครับผมไม่ได้มาซ่อมนะวันนี้มาล้างนะ ล้างเครื่องซักผ้านะครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวผมขอเทสกับผมทำการลื่นมาเบื้องตอนผมถอดเด้อ โอ้ยหมาตอนนี้มันอ้วนแท้ ตรงนั้นเนี่ย อ่า เอาละครับผมบาท นะครับ ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับบาทมาเบิ่ง นี่นะครับนี่ภายในนะครับนี่ นะครับผมจะถอดอันนี้คือภายในที่ผมถอดออกแล้วเนาะเดี๋ยว มันจะอันนั้นนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะอันนี้ขึ้นมาอยู่เดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่ นะครับเนาะ ส่วนทางตัวนี้ผมก็จะแยกออกจะเห็นว่าความสกปรกภายในนี่ นี่นะครับนี่ นี่ อันนี้คือก่อนล้างนะครับแต่ละเครื่องการสิผสมกันนะครับความ อันนั้นมันเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับฝั่ง สิพากันมาล้างอยู่อยู่พี่นะครับ เออสิพากันมาล้างพี่นะครับมารี่ ล้างพี่จะเอาเครื่องฉีดน้ำมาทุๆๆๆนะครับ ให้มันโล่งๆนะครับนี่บรรยากาศนะครับ ก็แล้วแต่กลับไปได้เบิดครับสกลนครนี่ก็ได้ มีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับนี่ นะครับ นี่ฝามันนะครับเดี๋ยวจะพากันเอาไปขัด ลูกพี่นะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวลูกพี่ผม ขัดนะครับ แคบบ่ล่ะบ่แคบหรอกเนาะ พอขัดได้อยู่ นะครับฉีดๆล่างๆนะครับ แล้วมาเบิ่งความสะอาดตอนที่เฮาล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่นี่นี่ผมจะแกะออกครับเบิ่ง ความสกปรกสกปรกของมันนะครับนี่ มันมันซีรีส์ทางในอันนี้ถือว่าบ่ปานใดเด้อหาละเครื่องนี่โอ้ยสุดยอดเลยนะครับ อันนี้ถือว่าบ่ปานใดเด้อเอาโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการนะครับ เดี๋ยวให้ลูกพี่ผมจัดการนะครับโอเค เดี๋ยวขอทำการล้างก่อนนะครับบาตานี่ ครับผมบาตานี่นะครับผมก็ นี่นะครับมันก็สะอาดนะครับเห็นปะ นี่ ตอนนี้ถังตัวนี้ผมล้างแล้วนะแต่ว่าผมคือซีเอาน้ำเติมลงไปเพราะผมจะใช้ดูดไอไอไอตัว ไอตัวปั๊มแรงดันสูงดูดนะครับผม นี่ครับผม นี่ลูกพี่ผมมันคัดถ่ายอยู่นะครับนี่ ลูกพี่ผมทูทูถ่ายเดี๋ยวผมก็จะใช้เครื่องแรงดันสูงนะครับฉีด นะครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดอีกทีนึงนะครับ ให้สะอาดที่สุดแน่นอนครับผมเดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนเด้อ นะครับเอามาเบิ่งตอนจบกันเลยนะครับผม ครับผมกสิประมาณนี้นะครับอันนี้คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ถังในนะครับ นี่นะครับไอตัวอะไรมันนะครับเดี๋ยวลูกพี่ผมเซ็ตอยู่นะครับนี่มันก็สิสะอาดขึ้นครับเงาแน่นอนนะครับสวยงามอันนี้คือเพิ่งประกอบเข้าไปนะครับแต่จริงแล้วถอดมาหมดเลยนะ ไอตัวที่มันเป็นขีดเป็นพิสังเนี่ยมันสิอันมันเสร็จอันมันสกปรกข้างในนะครับเนาะ ก็สิเสร็จทำความสะอาดแล้วก็ทำการประกอบแล้วครับบาดนี้ ผมก็ว่าโอเคอยู่ได้แล้วครับนี่เอาฝากได้พี่น้องสกลนคร อยากล่างเครื่องซักผ้าติดต่อมาครับศูนย์เก้าห้าสองสองสามแปดครับนะครับผม เดี๋ยวผมขอประกอบก่อนเด้อ ครับ นี่ครับผมล้างเสร็จเรียบร้อยครับเทสเครื่องให้ลูกค้าพร้อมนะครับใช้งานได้ปกติครับผมนี่เอาแต่ผมที่ทาเบิ่งตอนมันสักเด้อให้มันเริ่มมันสักอีสังให้มันหมุนกันเด้อบัดนี้แล้วจังเมื่อนะครับจังสิปิดคลิปนะครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยนะครับให้น้ำมันพอก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมใช้งานได้กับปกติครับผมนี่ให้หมอสักแล้วนี่ครับเยี่ยมครับผม ครับผมบาลีกาขอจบคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะกลับสวัสดีครับ